สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่ยแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมาทำอาหารให้ไก่กันค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้หญ้าหวานนะคะ เราก็เอามาสับให้ละเอียดแบบนี้ สับให้ได้แบบนี้นะคะ ละเอียดแบบนี้ ต่อไป ก็นี่ค่ะ หยวกกล้วย นี้นะ แล้วก็นำมาหั่น ได้แบบนี้นะคะ เราสับเสร็จแล้วนะคะ นี่คือหยวกกล้วยที่เราสับ แบบนี้นะคะ แล้วก็หญ้าหวาน อิสราเอล เราจะนำมาผสมกันนะคะ เติมลงไป ผสมกับ ต้นกล้วยหยวกกล้วยให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ หัวอาหารนิดนึงนะคะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ในหญ้าหวานจะมีโปรตีนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในหยวกกล้วยจะมี โปรตีน ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม แล้วก็แร่ธาตุอีกมากมายนะคะ ศึกษาดูได้ เป็นประโยชน์กับไก่ ให้ไก่เจริญเติบโตแข็งแรง ไข่ดกออกไข่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ ผสม รำละเอียด ไม่ต้องเยอะมากนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำสะอาด น้ำเปล่านิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก จะได้ไม่เหนียว ไก่จะได้กิน สะดวก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเหนียวมากก็สามารถเติมน้ำให้ได้ ให้ไม่เหนียวมาก เติมอีกนิด อืม ผสมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปให้ไก่กัน ไปกันเลย เร็วรี อุ้ย เดี๋ยวเรามาให้ไก่กันค่ะ ลองให้ไก่ดูนะคะ ชอบไหม ชอบกิน อาหารแบบนี้ช่วยลดต้นทุนนะคะ ประหยัดหัวอาหารได้เยอะ ทำให้ไก่แข็งแรง ไข่ดก แล้วก็ขายใบใหญ่ด้วยนะคะ ไก่ชอบมากจ้า อร่อยจนหยุดไม่ได้ เลย อร่อยกันจริงๆครับ กินกันเลย ไก่ชอบมาก นี่นะคะ ไข่ ที่กินหญ้าหวานก็จะใบโตขึ้น ไข่ดกขึ้นด้วยนะคะ สำหรับการให้อาหารแบบนี้นะคะ ลดต้นทุนแล้วก็ ประหยัดหัวอาหารด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ แค่นี้นะคะสำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ